สวัสดีค่ะ จินนี่จาก Channel Pond Review อัปเดตข่าวสารวงการนาฬิกากับ Watch Update กันค่ะ Rolex Explorer ทู มีข่าวลือออกรุ่นใหม่ปีนี้ หลังจากที่สร้างความคึกคักให้กับตลาดนาฬิกา Rolex ด้วยการอัปเดต Rolex Submariner ใหม่ไปเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดก็เริ่มมีข่าวลือว่าทาง Rolex นะคะ ก็จะอัปเดตรุ่นอื่นๆต่อไปอีก โดยที่น่าสนใจก็คือรอบนี้นะคะอาจจะเป็นรุ่น Explorer ทู ที่อาจได้รับการอัปเดตใหม่เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของรุ่นนี้ด้วย ซึ่งปกติแล้วนะคะทาง Rolex ก็จะมีการออกนาฬิกาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีอยู่เสมอๆ ดังนั้นในปีนี้นะคะก็มีการลือกันว่าน่าจะเป็นรุ่นนี้นั่นเองค่ะ โดยตามข่าวลือนะคะก็จะมีการคาดเดาไว้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนขอบ bezel เป็นเซรามิกสีดำ คล้ายๆกับตัว Rolex Daytona นะคะ และอาจมีการออกสีพิเศษนะคะ เหมือนกับตอนที่เคยออกตัว Submariner สีเขียวตอนครบรอบ ห้าสิบ ปีนั่นเองค่ะ Patek Philippe Nautilus รุ่นใหม่อาจไม่มีตัว Steel แล้ว หลังจากที่ Patek นะคะมีการประกาศเลิกผลิต ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อย่างเป็นทางการ ข่าวลือเรื่องเรือนใหม่นะคะ ที่จะมาสืบทอดตำนานเนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ล่าสุดทางต่างประเทศนะคะ ก็มีกระแสนะคะในการคาดเดาว่า Patek Philippe อาจจะออก Nautilus ใหม่ในรหัส หกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นั่นเอง โดยจุดที่น่าสนใจในครั้งนี้นะคะ ก็คือเขาเดากันว่าอาจจะไม่มีรุ่น Steel นะคะ ให้ได้เลือกซื้อกันแล้ว โดยอาจจะใช้วัสดุเนี่ยค่ะเป็นไทเทเนียม แล้วก็ทองคำขาวเป็นหลักแทนนะคะ ซึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะที่คาดว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือจะไม่มีช่องวันที่ตรงตำแหน่ง สามนาฬิกาอีกแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้ตัวหน้าปัดมีความสมมาตรมากขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จริงๆนะคะ ก็น่าจะทำให้ราคาค่าตัวของรุ่นนี้แพงขึ้นอีกมากเลยทีเดียว Omega Seamaster สามร้อย เตรียมอัปเดตใหม่ได้กลิ่นความวินเทจมากขึ้น หลังจากที่เพิ่งอัปเดตตัว Speedmaster Moon Watch ไปได้ไม่นานนะคะ ก็มาถึงอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กันของทาง Omega นั่นก็คือรุ่น Seamaster สามร้อย ที่ล่าสุดนะคะ เขาก็มีข่าวลือออกมาว่าเตรียมทำการอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันเลย โดยจุดหลักๆที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวหน้าปัดที่มาในรูปแบบของ Sandwich Dial นะคะ ที่เรามักจะคุ้นเคยกันในแบรนด์ Panerai นะคะ ซึ่งทำให้เกิดมิติบนหน้าปัดที่สวยงามมากๆ ตัวขอบ bezel อาจมีการเปลี่ยนจากขอบเซรามิกกลับไปเป็นอลูมิเนียม เพื่อเพิ่มความวินเทจมากขึ้น รวมไปถึงสายแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนจากข้อกลางเงาไปเป็นข้อกลางขัดด้านนะคะ และไปเงาที่ข้อข้างๆแทน คล้ายกับสายของรุ่นตัว Speedmaster Caliber สาม มสองหนึ่ง นะคะ ที่มันจะดูวินเทจมากๆเลย ยังไงเราก็คงต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าการอัปเดตครั้งนี้จะมากันตอนไหนค่ะ Tag Heuer ร่วมมือกับ Porsche เปิดตัว Porsche Carrera Chronograph รุ่นใหม่ เป็นการจับมือร่วมงานกันนะคะสำหรับ สอง แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องกีฬาความเร็วสุดๆสำหรับ Tag Heuer และ Porsche ที่ได้ออกนาฬิการุ่นใหม่ที่มีความพิเศษสุดๆ ตัวขอบ bezel ใช้เซรามิกสีดำ และที่เท่ที่สุดก็คือจะมีคำว่า Porsche นะคะ อยู่แทนที่คำว่า Tachymeter ที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนตัวหลัก marker ด้านในหน้าปัดที่ปกติเป็นเลขหลักชั่วโมง ก็แสดงด้วยตัวเลขหลักนาที เพื่อให้ได้กลิ่นอายเหมือนมาตรวัดความเร็วบนรถยนต์ และที่ดู Sport สุดๆนะคะ ก็ตรงฝาหลังจะมีการโชว์ตัวโรเตอร์ ที่มีลักษณะเหมือนกับพวงมาลัยของรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สีดำนะคะ ดูสวยงามลงตัวเข้ากับนาฬิกาสุดๆไปเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งสายหนังและก็สายเหล็ก ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการนาฬิกาที่น่าสนใจในช่วงนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อดูคลิปอื่นๆของเราได้ในทุกๆวันนะคะ และตอนนี้เราก็มีระบบสมัครสมาชิกรายเดือน สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ